สวัสดีค่ะ วันนี้มิตรจะมาสาธิตวิธีการล้างหม้อต้มขนาด ห้า กิโลวัตต์ รุ่น MBS-05 โดยสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะสามารถใช้กับเตารีดไอน้ำล้วน และไอน้ำไฟฟ้าได้ สอง หัวเตาค่ะ เหมาะสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็ก ร้านซักรีด ร้านขายเสื้อผ้ามือสอง ที่ต้องรีดจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตัวต่อวัน สามารถเดินท่อน้ำเข้าเครื่องอัตโนมัติ หรือเติมน้ำเองที่ถัง โดยวิธีการดูแลรักษาหลักๆ คือ การล้างทำความสะอาดทุกๆ สองถึงสาม เดือน ขึ้นอยู่กับความสะอาดของน้ำที่ใช้ค่ะ แนะนำใช้เป็นน้ำกรองนะคะ สำหรับพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล สามารถเลือกใช้บริการกับทางเราได้เลย ส่วนลูกค้าต่างจังหวัด สามารถทำตามคลิปวิธีการล้างได้เลยค่ะ โดยอุปกรณ์หลักที่ต้องเตรียมมีดังนี้ค่ะ ไขควง ประแจเลื่อน ประแจเบอร์ สิบสอง สิบเจ็ด หรือ สิบเก้า ลูกบล็อก กรวยกรอกน้ำ ผ้าเช็ดทำความสะอาด ถังน้ำ แปรงทองเหลือง ถุงมือ หน้ากากอนามัย เทปพันเกลียว กรดเกลือ ท่อ พี วี ซี ขนาด สาม นิ้ว พร้อมฝาครอบ หรือขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สำหรับไว้แช่ฮีตเตอร์ รับชมได้เลยค่ะ ถอดปลั๊กไฟ ใช้ไขควงถอดน็อตที่ยึดฝาด้านหน้าออก ใช้ประแจบล็อกไขน็อตที่ฝาครอบฮีตเตอร์ และน็อตที่ยึดสายไฟออก ด้านข้างเครื่อง ไขแคมรัดสายน้ำทิ้งออก นำถังน้ำมารอง หมุนเปิดวาล์วน้ำทิ้ง และหมุนเปิด safety valve ให้อากาศเข้าไปภายในหม้อต้ม เพื่อให้น้ำที่อยู่ภายในเครื่องออกมาจนหมด ไขน็อตเปิดฝาด้านข้างเครื่อง เปิดฝาออก แล้วใช้ประแจเบอร์ สิบเจ็ด ขันถอดข้อต่อออก แล้วนำผ้ามารอง เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าปั๊มน้ำ ใช้ประแจเลื่อนขันเช็ควาล์วออกด้านหน้า ใช้ลูกบล็อกเบอร์ สิบสาม ในการขันเพื่อนำฮีตเตอร์ออกไปล้าง ส่องดูว่ามีคราบตะกรันหรือเปล่า หากมีคราบตะกรันเยอะ ให้หาแท่งเหล็กหรือช้อนด้ามยาว โกยเศษคราบตะกรันออกไปทิ้ง ขั้นตอนถัดไป ใช้ประแจขันถอดสายจ่ายไอเตารีดออกทั้งหมด แล้วหมุนถอดวาล์วออก ไขน็อตที่ยึดฝาด้านบนเครื่องแล้วถอดฝาออก ใช้ประแจเบอร์ แปด ไขน็อตยึดสายไฟ และใช้ประแจเบอร์ สิบเก้า ไขน็อตเพื่อนำแท่งอิเล็กโทรดออกมา แล้วใช้ประแจไขน็อตที่ยึดกับท่อ pressure ขันนำท่อออกมาล้างทำความสะอาด ไขน็อตเปิดฝาด้านหลังเครื่อง ใช้ประแจขันถอดสายน้ำเข้าที่ต่อกับ check valve แล้วใช้ประแจเลื่อนขันนำ check valve ออก ให้นำผ้ามารองไว้ป้องกันน้ำไหลออกจาก check valve จากนั้นให้เทกรดเกลือใส่ท่อ พี วี ซี ที่เตรียมไว้ หรือหากไม่มีให้ตัดขวดพลาสติกขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรแทนได้ค่ะ นำอุปกรณ์ที่ถอดออกมาทั้งหมด แท่งอิเล็กโทรด เช็ควาล์ว ฮีตเตอร์ ไปแช่กับกรดเกลือที่เตรียมไว้ เพื่อล้างคราบตะกัน แช่ไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แล้วล้างในน้ำสะอาด แนะนำให้ทำนอกอาคาร เพราะกลิ่นไอสารเคมี มีความแรง ใส่ถุงมือและหน้ากากอนามัยด้วยค่ะ ขั้นตอนถัดไป นำกรดเกลือผสมน้ำเปล่า ขนาด ห้าร้อย มิล กรอกลงไปในหม้อต้ม จนหมดขวดทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แล้วมาที่ด้านข้างเครื่อง นำถังน้ำมารองที่บอลวาล์ว เปิดน้ำทิ้ง จะเห็นว่าน้ำมีสนิมและคราบตะกันออกมาจากหม้อต้ม หลังจากเปิดน้ำทิ้งหมดแล้ว ให้กรอกน้ำสะอาดตามลงไปล้างจนกว่าน้ำทิ้งที่ออกมาจะใสค่ะ ล้างหม้อต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อสายน้ำเข้าเข้ากับเช็ควาล์ว มาที่ด้านหลังเครื่องประกอบเช็ควาล์วเข้ากับปั๊มน้ำ ต่อสายน้ำเข้าเสร็จเรียบร้อย ต่อไปนำอุปกรณ์ที่ถอดฮีตเตอร์ที่ล้างทำความสะอาดแล้วมาประกอบกับที่เดิม นำประเก็นรองฮีตเตอร์ แนะนำว่าลูกค้าควรมีประเก็นสำรองไว้อีกหนึ่งชิ้นค่ะ ใส่เข้าไปในหม้อต้ม ใช้ลูกบล็อกเบอร์ สิบสาม ขันให้แน่น ต่อสายไฟฮีตเตอร์ เสร็จแล้วปิดฝาบน ปิดฝาหลัง ขันน็อตยึดให้แน่น ต่อวาล์วจ่ายไอ ท่อสายจ่ายไอเตารีดและเซฟตี้วาล์ว หลังจากนั้น เปิดฝาถังพักน้ำ หมุนถอดลูกลอย ถอดฝากรองท่อ เทน้ำสะอาด ใช้ฟองน้ำขัดขัดภายในถังพัก นำถังน้ำมารองที่ด้านหลัง หมุนวาล์วเปิดน้ำทิ้ง เทน้ำสะอาดลงไปล้าง จนกว่าจะสะอาด เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมุนปิดวาล์วน้ำทิ้ง เทน้ำสะอาดลงในถังพักพอประมาณให้เห็นลูกลอย กดเปิดเครื่อง น้ำในถังพักจะไหลเข้าภายในหม้อต้ม ระหว่างนั้นให้เติมน้ำเข้าไปอีกครั้ง นำตัววัดกระแสไฟมาวัดสายไฟที่หน้าฮีตเตอร์ ไม่ควรมากกว่า ยี่สิบสอง แอมป์ เรียบร้อยแล้ว นำฝาหน้าเครื่องปิดประกอบกับที่เดิม ขันน็อตให้แน่น กดเปิดสวิตช์โซลินอยด์เตารีด เปิดสวิตช์ที่เตารีด รอเครื่องตัดการทำงาน แล้วกดไอน้ำทิ้งประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะ